ท่ามกลางความสวยงามของทุ่งดอกไม้แห่งนี้ ในอดีตใครจะคิดแล้วว่าที่นี่เคยมีเสียงปืนแตก ซึ่งเป็นการสู้รบกันระหว่าง ประเทศไทยและลาวในอดีตเมื่อปี สองพันห้าร้อยสามสิบ ในเรื่องของสมรภูมิบ้านร่มเกล้า และก็ต่อเนื่องมาถึงภูสอยดาว ซึ่งเป็นสถานที่อยู่ไม่ห่างไกลกันนัก แต่ณปัจจุบันนี้ได้เหลือเพียงแต่ซากของอดีตทิ้งเอาไว้ให้อนุชนรุ่นหลังได้เห็น ก็คือ หลุมบังเกอร์บนภูสอยดาวที่สวยงามแห่งนี้ เป็นหลุมหลบภัยในสมัยสงคราม ระหว่างไทยลาว ฝั่งด้านโน้นคือประเทศลาว นะ ตรงนี้เป็นหน้าผาอันสูงชัน ณ เวลานี้เนี่ย โอ้ อากาศ เมฆลอยปิดหมดเลยนะเนี่ย ตรงลงไปด้านล่างที่มองที่คลึ้มด้วยเมฆเนี่ย ที่หมอกนี่ เป็นหน้าผาเลยนะฮะ ค่อนข้างจะลึกเลยล่ะ ตรงดิ่งไปเลย เห็นไหมฮะ เรามองไปตรงโน้นไม่เห็นอะไรเลย ฟ้าปิดเป็นอย่างมาก กำลังปิดเลย ตอนที่เดินมาเมื่อกี้เนี่ย ยังสว่างอยู่เลย แต่ตอนนี้เริ่มปิดแล้ว จะเมฆหมอก เป็นบรรยากาศที่ดูแล้ว โอ้ คุ้มเลยที่ปีนเขาขึ้นมาเนี่ย สวยงามจริงๆเลย เมฆหมอกลอยขึ้นมาสวยมาก มองเห็นภูเขาฝั่งโน้นไม่เห็นแล้วนะฮะ ภูเขามองไม่เห็นเลย เป็นทะเลหมอกอย่างหนักเลย เนี่ยลงไปข้างล่างนี้เป็นหน้าผาชันมากเลย ไม่กล้าเดินเข้าไปใกล้กว่านี้แล้ว นะ ภูเขาฝั่งโน้นมองไม่เห็นเลยตอนเดินมานี่มองเห็นหมดแต่ตอนนี้มองไม่เห็นแล้ว ครึ้มปิดหมดแล้วครับ สวยงามเลย เมฆหมอกที่ลอยอยู่บนทิวเขานู่นที่ลิบๆเนี่ยมันมีความสวยงามเลยตัดกับยอดเขาเขียวชอุ่มแล้วก็มีหมอกเมฆบางๆลอยเหมือนปุยนุ่นเลยอ่ะที่ลอยอยู่บนทิวเขา บดบังแล้วเป็นคลื่นมันมองแล้วมันได้บรรยากาศของยามเช้ามีแสงอาทิตย์หน่อยๆนึง สวยงามนะครับ ขณะที่เดินชมทิวทัศน์เนี่ย ด้านข้างขวามือก็เป็น เหวลงไปนะ เห็นไหมฮะ โน่น เป็นเหวลึกมาก หุบลงไปเยอะเลยละเขานะ ตรงนี้ชัน ตรงนี้เป็นลาน ชมทิวทัศน์ เดินไปแต่ละจุดละจุดบนเทือกเขาเนี่ยก็จะมองลงไปในหุบนะจะเห็นยอดเขาแล้วก็เมฆหมอกที่ลอยเนี่ยเหมือนปุยนุ่นปุยฝ้ายเนี่ยมันมัน มีความสวยงามจริงๆในรอบทิวทัศน์ที่มองรอบเขาแห่งนี้เนี่ย แต่เป็นหน้าผาที่ลึกมากในหุบที่เรามองเห็น หมอกเมฆอยู่ตรงนี้นะฮะ ค่อนข้างจะลึกเลยละ เห็นยอดไม้ ลิบๆอยู่ข้างล่างนู่น สวย ตรงลงไปตรงนี้ก็เป็นหุบเป็นเขา สวยงามเลยอ่ะ โอ้เหนื่อยแต่ก็คุ้มเนาะ ในวัยสวอย่างเราเดินขึ้นเขามานี่มาเจอสภาพ ภูมิประเทศแบบนี้เจอภูมิทัศน์แบบนี้ มันมีความสวยงามจริงๆ ก่อนอื่นเราก็ต้อง ขอขอบคุณตัวเราเองอะนะ ที่เราดันด้นขึ้นมาฉะนั้นก็คือฝาก พวกท่านสวทั้งหลายหรือคนที่เตรียม จะเป็นสวก็ ฟิตร่างกายให้ดีเพื่อที่จะมาเดิน เที่ยวป่าเที่ยวอุทยาน นะ ตรงนี้ เป็นหุบที่ลึกลงไปมาก ตรงหน้าผาตรงนี้ชัน แบบ เสียวเลยล่ะ ลงไปตรงนี้นะครับแล้วตรงนู้นเป็นเขาตอนนี้เมฆลอยมาสวยมากเลยเป็นทะเลหมอกแบบโอ้มันพระอาทิตย์ส่องขึ้น ฝั่งขวามือเนี่ย แล้วมาตรงนี้มาโดนแสงเข้าไปอีกเนี่ยพระอาทิตย์ แสงของพระอาทิตย์มาแล้วมาจับกับเมฆตรงนี้ สวยมาก ลงไปข้างล่างเนี่ย ยิ่งสุดยอดเลยมองด้วยตาเปล่านี่โอ้เห็นสวยงามมากเลย เยี่ยม โน้นเป็นหน้าผานะ ที่ลงไปด้านล่างนะ
หันมายิ้มหน่อย ให้มันมีแรงหน่อย
อีกฟากฝั่งหนึ่งก็ เป็นทุ่งดอกหงอนนาคแล้วก็ป่าสน มีความสวยงามนะครับ มองยามเช้านี่ดอกไม้บานเนี่ยเริ่มบานด้วย นะก็มีความสดใสทั้งเห็นทั้งบรรยากาศหลายๆอย่างทั้ง เมฆหมอกทั้งดอกไม้ป่าสนมันมีความสวยงามจริงๆในธรรมชาติแห่งนี้บนลานกลางเต็นท์ภูสอยดาว คลิปนี้ ก็คงจะฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับ ก็ขอขอบคุณท่านที่ได้ติดตามและรับชม อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปครับ